โซ่มันขาดซะแล้วไป เออวันอาทิตย์ด้วยดิ ตายแล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วย ร้านความหวังเดียวของเราปิดครับผม มาแล้วหน่วยช่วยเหลือ <laughs> โอ้ ตายดิโซ่เราหลุด เมื่อกี้ไปหลุดอยู่กลางทะเล เราพยายามจะไปหาร้าน แต่ว่าโซ่มันขาดซะแล้วไป โซ่ขาดเรียบร้อย แถวนี้ดูแล้ว ไม่น่ามีร้าน แต่เขาบอกว่าทางนู้นน่าจะมีร้าน เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นดูนะครับผม เราจะไปยังไง เราต้องเข็นไป มีวิธีเดียว เราต้องเข็นไปนะครับผม ขาดแล้ว ตอนแรกมันหลุดตอนนี้มันขาดแล้ว <laughs> แถวนี้มีร้านไหม มีร้านซ่อมไหมแถวนี้ ฮะเออวันอาทิตย์ด้วยดิ ตายแล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วย อ๋อเดี๋ยวไปดูครับผมขอบคุณครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า ขวามือนะครับผม ตายเดี๋ยวเมื่อกี้เราไปติดอยู่กลางทะเล ผ่อนเครื่องก็ไม่ได้กลัวน้ำเข้า รองเท้าก็เปียกหมด เลยต้องเดินเท้าเปล่าเลยครับผม <laughs> ร้านซ่อมมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้วครับผม ร้านความหวังเดียวของเราปิดครับผม ร้านปิด แล้วเราจะเอายังไงดี เราจะเข็นต่อไป ถึงไหนเนี่ย ตายแล้ว ร้านปิด เข็นต่อไป หน่วยช่วยหน่วยช่วยเหลือเรามาแล้ว แต่ ไม่มีเครื่องมือ วันนี้ร้านปิดเพราะว่าเป็น วันอาทิตย์ครับผม มาแล้วหน่วยช่วยเหลือ <laughs> โอ้ เข็นมาเป็นกิโลเลย ร้านเสือกปิดร้านตรงนี้ ขาด ดีดีนะขึ้นมาได้แล้ว กำลังหาเลยร้านอาหารเรียกซื้อโซ่หลุด พอเอาใส่เข็นปุ๊บแม่งขาดเลยปุ๊บ เอาถุงใส่ถุง เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมก่อนเครื่องมือเราไม่มี อ่า เห็นไอ้เล้งบอกว่าไปเอาเครื่องมือบ้านมันได้ มันต้องซื้อข้อต่อไหม เดี๋ยวผมยกหน้า โอ้กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย
นี่ไงปัญหาคือต้องฝาโซ่
กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย เพิ่งได้ตังค์สามร้อยเอง อยู่กลางน้ำเลยกลางทะเล ปิดเครื่องไว้ตลอด
ถอดฝาโซ่ไม่ได้
อ๋อไม่มี ต้องเอาเครื่องมือ
อยู่บ้านเปล่า
เล็กไม่อยู่บ้านแต่แม่มันอยู่มันบอกว่า ให้ไปเอาบอกแม่มัน ตอนนี้เราไปเอาเครื่องมือ ที่บ้านอาเล็กมาแล้ว ดูซิว่าเครื่องมือเราจะพอไหม น่าจะมีฮะ เบอร์แปด บล็อกอันนี้นะ อ่า นี่ แล้วก็จะทำการซ่อมนะครับ เล่นเอาซะหิวเลยนะ เรียบร้อยครับ พร้อมลุย <laughs> โชคดีเถ้าแก่อยู่ใกล้ๆ ไม่งั้นแย่เลยเรื่องช่างนี่เราไม่เป็นเลยนะ เรียบร้อย แล้วผมก็จะ
มีเรื่องยาอะไรนะ
ฮะ
ยาอะไร
ที่ร้านไม่อยู่ เรียบร้อยครับ เราก็ได้เวลาลุยกันต่อครับ ก่อนอื่นต้องเอา อันนี้ไปคืนก่อน ไม่งั้นจะเป็นภาระ ไปกันเลยครับ เข็นรถเหนื่อยแล้วเราก็จะมาเติมพลังกัน อยู่ที่เดิมครับผม จุดเดิมริมชายหาด กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราจะเติมพลังก่อน เมื่อกี้เข็นรถก็เหนื่อยเลย โอ้โห ดีนะเถ้าแก่อยู่ใกล้ๆเถ้าแก่อะไรมาซ่อมให้ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ที่นี่เขาจะมีพริกเผาให้ด้วยเนี่ย <laughs> กินกันดีกว่าครับ หลังจากเราเติมพลังเสร็จแล้ว เราก็กลับมาวิ่งชายหาดต่อ นะครับแต่ว่า คน ไม่ค่อยซื้อไอติมเราแล้ว เพราะว่าน้ำมันลงไป ลึก พอน้ำมันลงไปลึกคนก็จะลงตามน้ำไปเล่นน้ำ ส่วนใหญ่จะห่วงเล่นมากกว่า เราจะคอยดูอีกทีตอนเย็นๆว่าเราจะขายได้ไหม นะครับคอยดูกันนะครับผม นี่อเล็กอเล็กพาล่อพาลุย
พาล่อพาลุยนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
ชาวกล้วยก็มาเนี่ยชาวกล้วย
วานหมดเลย
เหรอ
นึกอยู่
อ๋อ
ย่างไว้เฮียสามไม้ไม่เห็นพอดีเขาช่วยใส่ขึ้นไปก็เลยเขากินไป
อ๋องั้นย่างมาเลย
ห้าไม้นะ
ห้าไม้ ทุกวันเราสั่ง ปลาหมึกไว้ปลาหมึกเจ้านี้ขายดี ไม่เหลือเลย ก็ อ๋อซื้อแน่
นึกว่าฟังบอกเนี่ยซื้อแน่ซื้อแน่
ในที่สุดเราก็มีคนบอกซื้อไอติมแล้ว
เอาคือ
มีทั้งไอติมมีทั้งอันนั้น
ไล่สดอีหยังซื้อแน่
ตักก็มาแท่งก็มีจ้ะ
แต่ก็มาแท่งก็มี
เปิดให้แน่เปิดว่าเป็น
จังสี่อธิษฐานก่อนเราค่อยเปิด
อธิษฐานก่อนบ่
เอาแบบแห้งเลยแบบข้นน่ะ
ใส่โคตรอะไร แบบแท่งอยู่ใส
แบบแท่งน้ำขุ่นเลยครับผม
แบบแท่งพี่ มีเสาวรสบ่
มีเสาวรสบ่
สาวรสบ่มีครับ
เอาแม่นมาเรียนมีเสาวรสแม่นบ่
มีอยู่บ่เสาวรส
มีเด้สมัยตะกี้
บ่เกิด
รู้จักไหมคะแต่กี้
เกิดบ่ทัน
อันนี้ยังเนี่ย
อันนี้เป็นเยลลี่ครับผม
อันนี้มันมี
รสแอปเปิ้ลอันนี้เป็นไอติมตักครับผม
บ่มีมันบ่ขายละห้าบาทบ่มีหรอกละห้าบาท
เอาบังทอเลยครับทอร้อน
สูงสุดสิบบาท
เป็นยังบ่มัก
บ่มีมีสิบห้าบาทขึ้น
กะทิก็มีเด้ เนาะ ทุเรียนก็มา
อันนี้ตกไก่เลย
คนละสิบบาท คนละสิบบาทพอ
เอาฉีกแล้วนะ
อยากกิน มีบักนาวขายบ่
มีครับบักนาว
หนูแน่หนูเอาบักนาว
บักนาว
ตัดช่องนี่มะนาวหั่นน่ะ
เอาใส่เป็นวาฟเฟิลโคนหรือว่าโคนธรรมดา
คนธรรมดา
โอ้ยวัฟเฟิลโคนแซ่บ
บ่
อีหลีบ่ได้โม่
มันได้จะก่อน
มันกรอบกว่าอันนี้
มันได้สองรส
ได้สองรสบาท
จากบาท
แมนซาวบาท
เก้าบาท
เขาให้สิบบาท
เอาก็ได้เนาะโอเคเดี๋ยวขอ
มันโล่ง
ตักไอติมก่อนนะครับผม
เล่นอยู่หาดนี่แมันวะ
เล่นหาดใดก็ได้ครับ
เอา บ่แม่นอันมาจากต่างจังหวัดบ่รู้ว่าเขาเล่นกันตรงใดจังซี่นะแม่นตรงหาด
บ่
ตรงไหนที่
นี้แม่นบ่
มันเป็นตานาเล่นสินะเป็นเล่น
งามๆแบบว่าอันนั้นนึงสินะ
อ๋อหาดใดก็ได้ครับผม
เนี่ย
อันนี้มีจากหาดเนี่ย
อันนี้มีหาดเดียวเง่าไปเลยเอ้า
หาดเจ้าลาวบ่เนี่ย อันนี้คือหาดเจ้า
มาเจอคนสวยตักเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย
แถมอีกแน่สนะ
ฮะ
แถมรถนี่ด้วยนะ
ไหน รถไหน
แถมรถนี่หน่อยนึง
โอ้ยกินบ่เหมือนคอยกินตำประกอบจะได้ติ
ได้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  โอ้โหโอ้ยดูซิ ท็อปปิ้งราดได้เลยจ้า
แค่เคี้ยวบักนาวจ้ะ
ชาเขียวบักนาวเนาะ
อร่อยมากเลย
เบิ่งมันพรเด้อค่ะมันสิบ่ซับประกอบมันโหลด
อ๋อนี่มาใส่ท็อปปิ้งเร็ว
ใส่ได้เลยจ้า
บ่มาใส่
เป็นฟาร์มะนาวเนาะ
เฮ้ยเขาคือเรื่องประสาทมันนะมา
เอาลงเลย
ไอ้มิสาดบ่ยืมเนี่ย
ตรงนี้ก็เขาให้ปูอยู่บ่
ฮะ
อ๋อเป็นยังเขาก็จะไปปลูก
แล้ว เขาขับโรงแรมเขาเหรอเนาะ
ของโรงแรมมา
<laughs>
ที่โรงแรมมานี่ ไม่ใช่นะ จ่ายตังค์เนียนดิ
อันไหนจ๊ะ
คุยคุยคุยอยู่ดิลืมหัวใจเงินเพิ่น
นี่มันแซ่บกันเป็นไงนั่น
เท่าไหร่คะ
อันนั้นเป็นหวานเย็นครับผม
ว่า
มักรสชาติจังใดเดี๋ยว พอข้าจะจัดสรรให้
ว่าละทางนี้ธรรมดาละ
อันนี้บอก
บาททั้งเบิด
<laughs> ต้องหมดนะครับผมอันนั้นยี่สิบอันนี้ยี่สิบอันนี้สิบอันนั้นสิบสองสี่สิบห้าสิบ หกร้อยสองบาท
ค่ะ
นี่สองบาทไหมเนี่ย
มีสองบาทเปล่าครับ
นี่ไหม ข่อยไป ลืมพกกระเป๋ามา
จะประคานทอดหวานจะขึ้น
ไอ้จุ๊บว่าน้ำเปล่ามาขายน้ำ
บลดของกู
ฮะหกสิบสองขอบคุณครับ
ไอ้จรวดนี่หว่า
ขายไอติมให้ใช้เราขายน้ำอีกอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า เรา ได้ตังค์แล้ว วิ่งจนน้ำมันจะหมดถังแล้ว <laughs> เราจะลองไปด้านนู้นดู เผื่อจะได้เพิ่มอีก ไปกันครับ ผมได้ยัง
เนี่ย ได้แล้วครับ
ใส่ถุงเรียบร้อยเนาะ
ครับผมจัดไปแล้วครับ
ห้า
แถมให้ไม้หนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับห้าสิบบาทขอบคุณครั
ขอบคุณมากคร บั
บ
ชิวๆนะขายไอติมวันนี้
ครับ เราได้ กับแก้มเย็นนี้แล้ว
<laughs>
<laughs> ที่เหลือก็ค่าน้ำ มะตูม เรายังไม่ได้ เราจะไปหาค่าน้ำมะตูมกัน ที่ไหนดี เดี๋ยวเราจะล่องไปทางนู้น ไปกันครับผม วันนี้คนเยอะแต่ขายไม่ดีครับผม ใครที่ชอบคลิปลุงหลงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลา ไปพร้อมกับพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม บ๊ายบาย